ครับ
เปิดก่อนนะ เปิดก่อนนะ เปิด ผมอาจจะเปิดก่อน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมครับผมครับ งานครับ ทำไมเขาจะว่าหน่อยอยู่ของผม มาต่อ หรือว่าอัดคลิปไปเลย
เอาเป็นคลิปก่อน
ไม่จำเลย โอ้ย ก่อนอื่นนะครับด้วยครับ คนอีกนั่งกับว่าได้อาบหรอกบอกเลยว่ามื้อนี้ เมาสุดๆเลยครับ เราเป็นคนบอกคุณรู้จามเราจามหนีอยู่นี่ <laughs> แต่วันนี้ผู้กำลัง น้องเคยสุธิรักษ์คุณแม่สุธิรักษ์นะครับผม แล้วก็ โหว่าผู้ใดส่งอย่างว่าให้ผม พอคุณหน่อยกับแม่คู่ตุนะครับผม ส่งอาหารเสริมมาให้ต่ำนะครับ เห็นมาตำส้มเห็นมาตำผู้ให้แต่ บ่ได้ไปโกนหนวดโกนเข้าหรอกกะ ครีมกับว่าได้ไปซื้อครับเพราะถ้าครีมหลายมือแล้ว ข้าตายแต่นอนกับ อันนั้นละ <laughs> อยากให้หูกับหูให้หูไปเลยครับเขา <laughs> นี่ครับ เลยเพิ่นเลยว่าอยากให้กินเบิ้งดูแลเจ้าของครับ
เป็น
แล้วก็ผมก็คิดว่า มันเป็นราคาถูกๆพร้อมได้นี่ครับเนี่ย
รอครับ
โอ้
หลายหมื่นนี่ครับ <laughs> หลายหมื่นเด้อ
เขาราคาหลักหมื่นได้นี่ครับ
อันนี้ ช่วงใส่น้ำกินยามมื้อเช้าก่อน
อันนี้ส้มใส่น้ำมานะครับน้องเคยว่าครับ
ใส่น้ำยามมื้อเช้า
อันนี้อาจจะเป็นเม็ดไหมครับ
เป็นเมฆ
ครับ
ก่อนอาหารเช้าเที่ยงแลง บำรุง ผิวบำรุง
เราบัดที่นี่ครับ กรณีกับกำลังเนี่ยกำลังนั่งฟังขอล่ำน้องเคยออกมาให้ทองครับแต่ว่าก็ พ่อไปได้แต่ว่าเนี่ยเก่งคือเก่ากับบ่คือว่ามันเฒ่าไปนา กินน้ำเต้นในใสหลายแล้วมันก็เป็นจังซี่ล่ะมันก็เลยจำได้ยากนิดจังน้อย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรียงนำตัวหนังสือเนาะคันบ่ตีเบิ่งบ่พีเบิ่งมันก็เบิ่งยากนะว่าซั่นน่ะ
เขียนให้อยู่แต่ว่าอีกอยู่
ที่
เล่มนึง
<laughs> อีก น้องเคยว่าอีกอยู่เล่มนึงครับผม
อีกอยู่เล่มนึงอันนี้เล่มใหม่สิเขียนให้ใหม่มันตุ้ยใหญ่นะเดี๋ยวบ่เห็น
ปกติใส่ว่าใส่ต้องใส่แต่แว่นตาไปเนาะครับ
พวก ไงเลย สนับสนุนโดยพ่อครู่ไปคู่สนับสนุนการรบ
อ๋อ พอคู่ได้เอาไปบอกดูน้องเคยอ่ะ
พ่อครูน้อยพ่อครูโต
แม่คู่ตัวครับผม แล้วก็ ต้องใส่น้อยพร้อมแต่ว่าบ่ห่างกับบ่ห่างพ่อคู่น้อยเด้น้องใส่อ้วนน้อย <laughs> โอ้ยกินฮอดได้นอนพากันอยู่จังได๋พากันกินข้าวแลงพากัน ฮอดคือจังบ่ตับฮอดบ่
แล้ว ว่าสงกรานต์นี้เขาไปเล่นขอนแก่นน้ำแนวซั่นว่า เอารถจอดได้พุ่นละไว้เฮียนนั่นล่ะย่างมาเอาถนนคนเดิน
โอ้ยเคยไปแล้วเทื่อนึงมันเป็นวุ่นวายจังได๋ก็บ่ฮู้อีพ่ออีแม่เอ้ย เคยไปเทื่อนึงแล้วตอนนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ม่วนอยู่ดอกแต่ว่ามันเป็นอึดอัดเป็นจังได๋ล่ะ บัดทีนี้อัน หลังจากที่เรื่องมีโรคมีภัยมา ต่ำกับหมู่ต่ำก็เลยบ่ว่าไปจักเที่ยแต่บัดนี้ก็เลยบ่ฮู้เลยว่าบรรยากาศมันเป็นจังได๋ซุมื้อนี้ครับ
ม่วนครับม่วน
แต่ว่าคันสิไปคันสิไปเนี่ย ก็อยากสิมาบุงลิงหลายกว่า ไปหาหมู่ต่ำดีกว่า <laughs> ที่โกสุมไหมครับ บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเปิดเฮ็ดลักษณะแบบใดเด้เพราะว่าหยังบ่ติเพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่ น้ำมันสิลดลงแต่มันสิเห็นแต่โขดหินเขาจะเฮ็ด เป็นช่วงๆเพราะว่าให้คนลงไปเที่ยวได้ไปเล่นน้ำได้ไหมครับแล้วว่าที่นี่ เพิ่นสิมาให้ลงไปหม้องที่น้ำลึก
แก่ได้น้อยใต้น้ำ
แม่นครับแล้วว่าที่นี่ก็มีหม้องไหว้พระ มีหม้องให้อาหาร ลิงเพื่อว่าเราจะเฮ็ดบุญพร้อมแล้วก็มีโอ้มีหลายหม้องครับมีหลายหม้องอยู่แถวโกสุมครับ คันอยากมาก็มาได้ครับ ติดต่อมาทางเฟซของต่ำหรือว่าเฟซของน้ององอาจได้นะครับผมหรือว่าเฟซของ อันคุณแม่บุญศิลป์
น้ องซิน
นั่นแหละครับ
ยังไง
ตอนนี้ก็อยู่นี่แหละครับอยู่เป็นน้ำ ลูกน้อยผมอยู่นี่แหละครับเนี่ย โอ้ยขี้ฮ้อนเหมือนกันนี่นะ มานั่งเฝ้าพัดลมนี่แหละสองตัวสามตัวมันนะ ตัวหนึ่งกับพี่การ เรียกร้องความสนใจเป็นยังนี่ครับ <laughs> ก็น่ารักเด้อล่ะครับ ถ้ามาบอกนะมึงเสียเอามือตบเฮาตบมาครับมาบอกน้องแม่ฉันมาครับเบ้าเป็นนี่ครับ
อืม
<laughs> เอามือมาตบเขาบอกนะไว้นี่เดี๋ยวเด้อจะบอกยังก่อนล่ำอีกก้อนเดียว